One, two, three, come on!
งานมหกรรมกัญชากัญชง สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อประชาชน พี่น้องสายเขียวทุกท่านครับ งานนี้มีคำตอบนะครับ การแพทย์ก้าวหน้าด้วยกัญชาทางการแพทย์ เศรษฐกิจไทยสู่เศรษฐกิจโลกด้วยกัญชง พืชเศรษฐกิจแห่งอนาคต มีอะไรบ้างในงานมาฟังรายละเอียดกันเลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ ช่วงนี้นะครับบุรีรัมย์จะมีงานใหญ่ครับพี่น้องครับ จะมีงานสัมมนาทางวิชาการ กัญชากัญชง สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อประชาชนนะครับ ช่วงนี้บุรีรัมย์ก็จะเริ่มกระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองบุรีรัมย์นะครับ ก็จะจัดงานอีเวนต์ต่างๆ หลายงานเลยนะครับ กัญชงกัญชา สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อประชาชนจะมีในวันที่ ห้าถึงเจ็ด มีนาคมนี้นะครับ ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ในงานนะครับท่านจะพบกับนิทรรศการกัญชากัญชง ตำรับยาอาหารเวชสำอาง ก้าวแรกของกัญชาจากการคลายล็อกนะครับ เสวนากัญชากัญชง กับวิทยากรที่ดีที่สุดของประเทศ รับการตรวจรักษาฟรีที่คลินิกกัญชาทางการแพทย์แบบบูรณาการ นวัตกรรมกัญชาสร้างมูลค่าด้วยภูมิปัญญาไทย ผลิตภัณฑ์กัญชากัญชงจากวิสาหกิจทั่วประเทศ เรียนรู้เพื่อต่อยอด เวิร์กช็อปกัญชากัญชง ฟรีทุกๆวันนะครับ เช่นวันที่ห้านี้นะครับ มีข้าวเกรียบกัญชา เครปโซดา ข้าวยำกัน สาธิตมานวดกันนะครับ วันที่หก ขนมถ้วยฟูกัญชา ซีอิ๊วหมักใบกัญชา ช็อกบอลกัญชา สาธิตเรื่องมานวดกัน วันที่เจ็ด บาร์มกัญชา ไทยล้านนาเครื่องดื่มผสมกัญชา รสดีเด็ด ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดในตำนาน อย่าพลาดนะครับพี่น้องครับถ้าพลาดแล้วท่านจะเสียใจไปอีกหลายปีเลยนะครับ มาร่วมงานกันนะครับ กัญชงกัญชา สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อประชาชนที่บุรีรัมย์นี้นะครับ ห้าถึงเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ท่านก็จะพบกับการสัมมนาทางวิชาการ ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกัญชาและกัญชงนะครับ เพิ่มการเข้าถึงการบริการทางการแพทย์นะครับ อย่าลืมอย่าพลาดเลยนะครับพี่น้องครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดจาก ตารางการอบรมนะครับ ตารางการอบรม ตารางวิชาการนะครับ หมอชาติก็จะ ใส่ไว้ ใส่ลิงก์ไว้ให้ท่านดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนี้นะครับ เผื่อพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ จะได้รีบลงทะเบียนแล้วก็มาร่วมงาน ร่วมงานดีๆแบบนี้กันนะครับ ร่วมกิจกรรมดีๆที่บุรีรัมย์นะครับ อย่าลืมนะครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับ ลงทะเบียนนะครับ เพื่อหาความรู้และก็ต่อยอดเศรษฐกิจกัญชากัญชง สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อประชาชนครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับช่วยแชร์ต่อให้คนที่สนใจจะมาร่วมงานด้วยนะครับที่สนใจทางด้านพืชเศรษฐกิจนะครับกัญชงและก็กัญชานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ พี่น้องก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับติดตามอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับท่านที่มีความคิดเห็นเป็นประการใดนะครับอยากจะ ฝากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรหรือว่าอยากคุยเรื่องอะไรให้เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ อยากจะถามพี่น้องอสมนะครับว่า ถ้ามีงานดีๆแบบนี้ ท่านจะมาเที่ยวชมงานจะมางานสัมมนาแล้วเพื่อไปต่อยอดกัญชงกัญชา ท่านทราบไหมครับว่าที่บุรีรัมย์นี้ มีแปลงทดลองปลูกนะครับ มีพื้นที่นำร่องในการปลูกกัญชาหลังคาเรือนละหกต้นแล้วนะครับนะครับเริ่มแล้วนะครับที่อำเภอหมอชาติที่ตำบลหมอชาติเองนะครับก็ เป็นหนึ่งในโครงการนะครับที่สมัครไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่สมัครไปเรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนี้ที่อำเภอคูเมืองก็ได้ปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่อำเภอที่หมอชาติ ทำทำงานอยู่นะครับก็เป็นตำบลหนึ่งนะครับในกลุ่มเป้าหมายที่ปลูกกัญชาหลังคาเรือนละหกต้นนะครับน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังและก็เป็นกำลังใจให้หมอชาติมาโดยตลอดนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ